เขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
ครับสวัสดีครับวันนี้พบผมในเกม Rov นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด เกม Rov กันนะครับผม อืมก็ไปกันเลย นี่นะครับเนี่ยโค้ดแรกของ ก็กดกันเลยครับ อืม ก็แรกโค้ดสำเร็จนะครับผม อันนี้นะครับก็โค้ดที่สองนะครับ ก็กดไปเลยนะครับผม อืม เราไปโค้ดที่สามกันเลยนะครับ ก็นะครับมีโค้ดที่สามนะครับผม แต่ผมเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะครับ อืม ก็ไปต่อในโค้ดที่สี่เลยครับผม อันนี้นะครับก็ มาโค้ดที่สี่นะครับ ก็กดไปเลยนะครับผม อืมได้สำเร็จนะครับ แล้วก็จะไปออกดูที่เกมนะครับผม มาแล้วมาแล้ว เราเข้าไปดูที่ ของขวัญจดหมายนะครับผม ก็อันแรกจะเป็น คัมภีร์ทั่วไปนะครับสิบ คัมภีร์ทั่วไปนะครับสิบอัน สิบอันอันสุดท้ายเป็นกล่อง ช่วยเหลือ อืมก็กดรับกันเลยนะ โอ้ โอ้เปิดกล่องครับ จะได้อะไรลุ้นลุ้น โอ้โหเกลือ สวย อืม ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม บาย